โอเคครับ วันนี้เราอยู่ในช่วงเกมชาลีชาลีนะ โอ้ยเดี๋ยวแป๊บหนึ่งครับ แล้วเน็ตจะมาอะไรจะมา ชาลีชอบลุงตู่ไหม
กับข้าวหรือว่ากินไข่ดาว
กินไข่ดาว No ชาลีชอบกินคนไหม
ทำไมชาลีไม่เล่นด้วย
กำลังเล่นอยู่น้องอัดคลิปไทย เดี๋ยวจะค่ำค่ำ ไม่รู้ทำไมมันไม่ได้ยินเสียงนะ ชาลีเอ่อ ชอบกินนาฬิกาไหม หุยมันยังเร็วอยู่นะ เดี๋ยวผมจะถามคำที่ว่าชาลีจะโผล่มานะครับ เดี๋ยวดูนะ เดี๋ยวน้องจะทำ เฮ้ย ชาลีตอบเย็นนะครับทุกคน แต่ชาลีชอบกินนาฬิกา ชาลีเป็นเด็กสิบขวบ โอ้ เรียนหนังสือไม่รู้เรื่องโคตรกระจอก ไม่น่าพูด ขอดูดิ จะมาไหม ถ้าไม่มานะเมื่อเช้าผมรอแล้วนะ มาเนี่ย มาเต็มเต็มผมเสียสันหลังแล้วเนี่ย เย็ด ตอบอะไรมันบอกว่าชาลีเป็นเด็กแค่สิบขวบเรียนโคตรโง่ อุ้ยมันยังเร็ว ไม่กล้าตอบ ไม่กล้าตอบ นี่ถ้าโผล่มาน่ะเฮ้ย สันหลัง ตุ๊กตาหมด ชาลีโคตร ดินสอตกเลย <laughs> เมื่อกี้ดินสอขยับเองได้ <laughs> เอาไว้ เอาเดี๋ยวผมขอเอาเข้าใหม่กันนะ เมื่อกี้ใครเห็นไหม ว่าชาเลียทำอะไร อันนี้ผมเปิดกล้องไม่ได้นะ มันได้แค่ถ่ายรูปเนี่ย
เอาปลาจริงจังไหมลูก
ไม่เอาแม่
ปลาจริงจังโกเค็ม
ฮึ โอเคเข้ามาแล้ว ชาลีเป็นเด็กแค่หนึ่งขวบเรียน เรียนไม่รู้เรื่องสมองเท่ามด อ้าวอ้าวไม่รู้จะตอบอะไรแต่ว่าโผล่ใส่หน้านะ โผล่ในเกมใส่หน้า อยากให้ชาลีไม่กล้าตอบ no ว้ายชาลีเรียนไม่รู้เรื่องว้ายว้ายว้าย อุ้ยยังเร็ว นี่สอหายไปครึ่งนึง เนี่ยนี่สอหายไปเลยเดี๋ยวผมเข้ามาก็แป๊บนึง อันนี้เรียกว่าผมจะ ทำให้ชาลีไม่กล้าตอบจริงนะครับ เดี๋ยวแป๊บนึงครับ ชาลีเป็นเด็กสิบขวบเรียนโคตรโง่ว้าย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 กระจอกจังเลย อย่าบอกนะทั้งหมดเร็ว หมุนช้าเอา นี่จะโผล่ใส่หน้ากระโดดเลยนะ กระโดดนี้เลย เจ็ด ว้ายกระจอกกระจอกเรียนไม่รู้เรื่องอ่านภาษาไม่ออกอ่านหนังสือไม่ออกว้ายเขียนไม่เป็นด้วย อันนี้อยู่ไกลเลยนะ อย่าชาลีไม่กล้าตอบอ่ะ No ว่าชาลีชอบแอบผู้หญิงไป ตอนอาบน้ำอ่ะ เดี๋ยวนะผมจะถามว่าชาลีชอบแอบไปดูผู้หญิงอาบน้ำหรือไม่ เดี๋ยวผมจะถามดู ชาลีชอบแอบ ไปดูผู้หญิงตอนอาบน้ำเปล่า ถ้าผมผมเมื่อเช้าผมนั่งเล่นตรงศาสตร์อ่ะ เออแล้วก็ผมก็ได้เห็นชาลีชาลี เป็นๆคือชาลีเขาจะตัวสีเขียวผมโคตรยาวแล้วปากเหมือนสเลนเดน่าจริงนะเหมือนสเลนเดน่า ชาลีอยากโดนส้นตีนกระทืบกระทืบไหม อันนี้ต้องทำด้วยคำท่ามาฮะแม่ น้องย่าชาลี เปิดหน้าให้ทุกคนเห็น ชาลีเป็นเด็กเรียน อ่านหนังสือไม่ออกเพื่อนล้อเลียนว่าชาลีเป็นหมาชาลีเป็นหมอชาลีเป็นขี้ชาลีเป็นควาย ยายอะเฮ้ยแม่ต้นไม้ยังโตดูนั้น
อ๋อค่ะ
ชาลีทำไมชาลีตายเพราะอะไร ถ้าตอบเย็นนี่คือว่าตายเพราะรถชนรถรถชนเออ ชาลีวายวายชาลีวายวายชาลีชอบกินนมตูดใคร <laughs> อุ้ยชาลีชอบดูตูดกับใคร ชาลีชอบแมวหรือไหม แล้วก็ชอบหมาแล้วก็ชอบคนแล้วชอบดมตูดคนไหม ถามว่า เจ็ดนาทีแล้วนั่นเนี่ย ไม่กล้าตอบ ผีมาหลอกชาลีแน่ มาเรื่องค้ากันเองครับ ผมตอบแบบไม่มีเสียงอ่ะ <laughs> ชาลีชอบ เอ็กซ์ ดี หรือไหม หาเวิร์ดในเกมนะ ชาลีหนึ่งบวกหนึ่งถ้าชาลีตอบ yes แสดงว่าเป็นสองถ้าชาลีตอบ no แสดงว่าเป็นห้า ข้อสองไอ้ถ้าตอบ no นี่ คือว่าสอง โอ้ยหมุนยังเลี้ยวนะครับ <laughs> เย้ไม่กล้าตอบมาแล้ว โอเคครับวันนี้ขอจบเป็นเพียงเท่านี้ <laughs> ชาลีไม่กล้าตอบเยอะจังวะบ๊ายบาย